แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกเราจะเป็นใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เรามาทำอะไรกันครับ
เรามากินข้าวนะครับ
ไม่ใช่เรามาเพื่ออะไรครับ
เพื่อเป็นแชมป์ครับ
มาดูกันดีกว่าว่าคุณบีเขาใช้จออะไรครับวันนี้
คือจอ s o v i XL 2546K นะครับ เป็นจอที่ทาง PUBG เขา support นักกีฬาตอนซ้อมแล้วก็ตอนแข่งนะครับผม
จอนี้ใช้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครั้งแรก
ลื่นครับชอบ ลื่นจะแบบว่าเหมือนไม่เคยเล่นมาก่อน
มันมีเทคโนโลยีใหม่
อ้าวใช่เหรอ
ที่เป็น Diag Plus มันก็เลยลื่น
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมมันลื่นแปลกแต่ว่าโอเคนะครับที่เรา support จออย่างนี้ให้ทำให้นักกีฬามั่นใจมากขึ้นด้วยครับบี confirm
สู้ๆนะครับคุณบีน
ขอบคุณครับ
3 2 1
สวัสดีครับ
เตรียมความพร้อมกันไปถึงไหนแล้ว
ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับเพราะว่าพวกเราก็ซ้อมหนักกันมากครับซ้อมมาทุกวันครับพวกเราตั้งใจซ้อมกันมากครับถือว่าพร้อมมากแล้วครับแบบว่าพร้อมแล้วอยากแข่งแล้ววันนี้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
น้องๆในทีมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเรื่องการฝึกซ้อมหลังกักตัวครับ
ครับก็มั่นใจครับผมในห้องซ้อมเพราะว่าเราซ้อมทุกวันเกือบทุกเวลาเลยครับ2เวลา
พูดถึงกลุ่มที่เราอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
กลุ่มที่อยู่ก็ค่อนข้างโอเคครับแต่ก็มีปัญหาตรง Erangel นะครับมี AF ที่มาลงทับอยู่นะครับ
จุดอ่อนจุดแข็งของกลุ่มนี้เป็นไงบ้างครับ
จุดอ่อนเขาอ่ะก็คือยังไม่เคยเจอพวกเราครับผมแต่จุดแข็งเขาอ่ะผมก็ยังไม่เคยเจอพวกเขาเหมือนกันพวกนายแม่งมันดีกว่าเพื่อน
นายแม่งมันดีกว่าบีอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าอยากปะทะกันก็จะมีอารมณ์ร่วมในเกมเยอะครับผมประมาณนั้นครับถ้าอยู่ไกลกันก็ยังไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยมีจุดแข็งครับ
พูดถึงกลุ่มอื่นหน่อยคิดว่าไงบ้างครับ
กลุ่มเราก็ถือโอเคครับแต่ว่ากลุ่ม C กลุ่ม D นี่คือแบบ ก็ได้เจอกันก็เหมือนนรกดีๆนี่เองครับแต่ก็จริงๆก็ตึงกันทุกกลุ่มอะครับ
ความมั่นใจในทัวร์นี้ครับ
ก็มั่นใจอยู่ครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ผมว่าน้องๆทำได้
ค่อนข้างมั่นใจครับผมช่วงนี้ช็อต
ผมเหมือนแมวเลยครับผมคำตอบ
ผมมันพูดกับแมวครับ
ผมก็มั่นใจในตัวน้องๆมากครับ
เชียร์ทีมบุรีรัมย์นะครับผม
ฝากให้กำลังใจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม
ฝากติดตามเชียร์พวกเราด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
ฝากติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไปติดตามช่องส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับผม พี่แม็ก พี่มอน บีนะครับโคเนซี่ก็อตแมว เจ้าแมนโนด้าเอ็ดดี้นะครับ
ขอบคุณที่มาเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับขอบคุณครับ
ก็ไปตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับ การแข่งขันครั้งนี้พวกเราตั้งใจและซ้อมมันหนักมากจริงๆครับ เริ่มแข่งวันที่ 5 วันแรกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด